อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีเนื้อที่มากที่สุดในประเทศไทย ครอบคลุมพื้นที่ สอง จังหวัด ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งมีความหลากหลายของป่าไม้ ด้วยสภาพป่าไม้ที่สมบูรณ์ จึงเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด และเป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติแห่งที่ สาม ของไทย เมื่อปี พศสองห้าหกสี่
อืมแต่ดีจังเลยนะที่นี่ไม่เสียค่าเข้าอุทยานด้วยอ่ะ
ยกเว้นกางเต็นท์
กางเต็นท์อืม
ทางไปบ้านกลางแคมป์นะคะ ต้องมาลงทะเบียนก่อน แล้วก็ชำระค่าบริการนะคะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ไป
คุณ
ขอบคุณค่ะ
มาแล้ว
เมื่อตะกี้เราจ่ายค่าเข้าบริการเรียบร้อยค่ะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะเขาคือบ้านกร่างแคมป์นะคะ เรา search ใน map ได้เลย มาถึงเราก็จะเสียค่าเข้าเหมือนเดิม ผู้ใหญ่คนละ หกสิบ บาทนะคะสำหรับผู้ใหญ่ที่อายุเกิน หกสิบ ก็ไม่เสียค่าใช้จ่าย แล้วก็มีค่าบริการรถยนต์ สามสิบ บาทค่ะ แล้วตลอดสองข้างทางก็จะเป็นซุ้มต้นไม้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านกร่างแคมป์นะคะ
เรามาเริ่มกันที่บ้านกร่างแคมป์ ที่นี่เป็นแหล่งดูนกดูผีเสื้อ และเส้นทางธรรมชาติ สามารถพบเห็นพันไม้ สัตว์ป่าหลากหลายชนิด โดยเฉพาะผีเสื้อที่เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยว เพราะมีมากกว่า สองร้อย ชนิด นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นลานกางเต็นท์ที่บรรยากาศเงียบสงบ อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร
ป่าเบญจพรรณ
วันนี้เรามากันช้าแล้ว เจ้าหน้าที่แนะนำเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
วานิลาค่ะ ไปเดินกัน
แต่อยาก อืม มืดเลย น้องไม่เห็น อืมตรงนี้
ผีเสื้อเยอะนะ แต่จริงๆเขาบอกว่า บ้านกลางแคมป์อะผีเสื้อจะเยอะช่วงประมาณเดือนมีนา เยอะมากมีกว่าสองร้อยชนิดแต่ตอนเรามายังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีให้เห็นอยู่ตลอดนะ น่าจะใกล้ออกแล้วสิใช่ไหมเพราะว่าตอนมาก็ผ่านมา
เออได้ยินเสียงลำธาร ไม้ไผ่
และนี่คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติวานิลาค่ะ
อันนี้คือร่องรอยของสัมปทานป่าไม้ การทำป่าไม้ในประเทศไทยเริ่มต้นอย่างเป็นทางการครั้งแรกพร้อมๆกับการสถาปนากรมป่าไม้ โดยมีการทำสัญญาอนุญาตทำไม้อายุสัญญาหกปี
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เขื่อนแก่งกระจานค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปนั่งเรือกันเนาะ และที่นี่นะคะ เขาก็มีเรือนำเที่ยวในเขื่อนแก่งกระจาน ที่จะพาทุกคนนั่งเรือไปเที่ยวตามจุดต่างๆบริเวณเขื่อน จะเป็นยังไงกันบ้าง ตามไปชมนะคะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือชมเขื่อนกัน
ดูวิวสิ
เวอร์วังมาก นั่งเรือเรา
เกาะลิง บริเวณนี้เราจะพบกับฝูงน้องลิงจ๋อจำนวนมาก ที่จะว่ายน้ำออกจากเกาะเพื่อมาเอาขนมที่คนเรือเตรียมไว้สำหรับให้เหล่าเจ้าจ๋อราคาถุงละ ห้าสิบ บาท ก็แวะมาให้อาหารน้องกันได้นะคะ
ลูกไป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 ลูกไป
ไม่
อ๋อ
อ๋อ
เขาขึ้นอยู่แล้วครับถ้าถ้าเราให้เขา
เออเออไปไป
แต่แต่ไม่ไม่ดุไม่ก้าวร้าวไม่ต้องกลัว
ไปไปไป
โอเค ไม่กัดพี่ก็โอเค
ใช่ใช่ไม่ไม่
หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่เป็นไรครับ ไม่ไม่คว้าอย่างอื่นเลยนอกจากของกิน สามอัน
หมดแล้วครับ หมดแล้วลูก ไปไป
เนี่ยแค่นี้
อืม
เห็นไหมกลับเห็นไหมเห็นไหมผสมกัน
เขากินได้ผลประโยชน์ ฮัลโหล
ไม่ไม่มีขนมไม่ครบ
อืมไม่มีขนมไม่ครบจริงๆ
ใช่เห็นไหมเขาก็มา
บ๊ายบาย
โอ้
อ๋อ
ย
นู่นนะโปรไทย
ว่ายนะว่ายน้ำเก่งกว่าพี่อีก
ตัวโปรไทยสลิงครับดูดีๆนู่นโปรไทยสลิงนั่นแหละไหม
อืมดำน้ำ
โผล่แล้ว
ดำน้ำไป
ตัวที่โดดตรงนั้นน่ะโดดนู่นน่ะ
อ่ะ
แค่นั้นนะฮะ มาแล้ว วายมาหาแล้ว
เอานั่งกินนี้เลยเหรอคะ
ให้คนอื่น
อ่ะว่ายมาแต่ไกลแล้ว มันเก็บไว้อันนึงนะ อืม อืม โอ้ อืม แต่บางทีคนชอบกลัวเนาะ ตกใจ
เราว่าเขาไม่ได้ไง
ประสบการณ์ อ่า ประสบการณ์ไม่ดี
แม้กระทั่งเพชรบุรีเขาวัง
เขาวังก็ดุใช่ไหมคะ
หนูไปเขาใหญ่มานี่
อ่า
ขนมเลย
ทุกที่
<laughs>
แค่หิ้วถุงหิ้วกระเป๋าหิ้วอะไรเนี่ยเขาคว้ากลับ
อื ม
แต่ที่นี่ไม่ครับ
ที่นี่มารยาทดีจังเลยอ่ะ เป็นมิตร เป็นมิตร เอออีกอันหนึ่งโอเค ไปแบ่งเพื่อนนะ
ไม่ครับกินคนเดียว
กินคนเดียว
ลองลองแกล้งสุก
มาเดี๋ยวไปเกาะอื่นกันต่อ ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วคะ
ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่เกาะพลับพลาค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ท่านเคยเสด็จเมื่อปีพศสองห้าหนึ่งหก
ไปค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
สำหรับเกาะพลับพลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ได้ทรงประทับที่พลับพลารับรองบนเกาะ เพื่อพักผ่อนและชมวิวทิวทัศน์รอบๆ เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเขื่อนแก่งกระจาน หลังจากทรงเสด็จพระราชดำเนินกลับ ชาวบ้านรอบๆเขื่อนจึงเรียกเกาะแห่งนี้ว่าเกาะในหลวง หรือเกาะพลับพลา
คุณรู้ได้ไงว่าเป็นแผงโซลาร์เซลล์
ไม่เคยเห็นเนาะ
อ๋อ นี่เป็นแผง
ใช่ ก็เขื่อนที่นี่เขาเอาไว้ผลิตกระแสไฟฟ้า
อืม
แต่อันนี้น่าผลิตใช้เองบนนี้
อ๋อ นั่นแผงโซลาร์เซลล์อยู่กลางน้ำเลย
ใช่
ที่เกาะพลับพลา
อ๋อ
ถ้ามามาเวลาเย็นๆ ก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
ต่อไปเดี๋ยวเราไปตรงสะพานแขวนกันต่อ
ใช่ สวยมากเลยใช่ไหมคะ
ในส่วนของสะพานแขวนที่ทอดยาวอยู่เหนือผิวน้ำเขื่อนแก่งกระจาน เชื่อมระหว่างเกาะเล็กๆภายในเขื่อน ตัวสะพานมีความยาวประมาณ ห้าร้อย เมตร ทำจากไม้ ยึดโยงด้วยเชือกสลิงและเสาเหล็ก เป็นแลนด์มาร์คที่ไม่ว่าใครมาเที่ยวเขื่อนแก่งกระจานก็ต้องมาเช็คอินกันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันตรงไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่กันบนสะพานแขวนค่ะ ในเขื่อนแก่งกระจาน ดูวิวสิ
ตอนเย็นแล้วเนาะ
ใช่
แสงดีมาก
อากาศดีด้วย
ที่จริงแอดมินเขาก็แนะนำว่าตรงนี้มาตอนเย็นๆก็ดี
เย็นๆจะดีกว่าค่ะ เพราะว่ากลางวันค่อนข้างร้อนเนาะ แล้วก็จริงๆแล้วตรงนี้ใช้บริการเรือจะเข้ามาได้ ง่ายเลยไม่ต้องเดินไกล
อ๋อ นี่ไงเรือของเรา
ตอนนี้เรามาถึงฝั่งแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะ
อ่า
แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ หนึ่ง วันกับการล่าสแตมป์หรือตราประทับพาสปอร์ตอุทยานแห่งชาติ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครมีที่ที่สวยๆแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปค่ะ และครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปที่อุทยานไหน อย่าลืมติดตามนะ บ๊ายบาย